สวัสดีครับท่านผู้โดยสารยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบิน Health Addict พาไป ที่จะนำท่านเดินทางไปสู่ท่าอากาศยานอุดรธานี แต่หลายคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้ Health Addict พาไปของเราถึงมาเปิดในที่ที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ย Health Addict พาไปจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมอะไรนอกสถานที่ตามมาเลยครับ
นาทีที่เธอยิ้มโลกก็เปลี่ยนไป เธออยากไปที่ไหน ไม่ว่าไกลแค่ไหน แค่บอกฉันมา อยากจะให้เธอ smile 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 อยากจะให้เธอ
ลงเครื่องจากท่าอากาศยานอุดรธานีแล้วนะครับ ที่แรกที่เราจะต้องรีบมาให้เร็วที่สุดนั่นก็คือเรารีบมาที่จังหวัดหนองคาย เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมนั่นก็คือสุขภาพทางด้านโภชนาการนะครับ พอพูดถึงจังหวัดหนองคายเนี่ยถ้าใครมาแล้วไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ นั่นก็คือร้านแดงแหนมเนืองนั่นเอง เพราะวันนี้เราได้คัดสรรข้อมูลมาแล้วว่าร้านแดงแหนมเนืองมีเมนูเด็ดๆเพื่อสุขภาพ ถ้าใครอยากรู้ว่าอาหารเพื่อสุขภาพของแดงแหนมเนืองวันนี้เราจะนำเสนอในเมนูอะไร ตามผีเข้าไปข้างในเลยครับ เราได้อยู่กับพี่ทิพย์ผู้จัดการสาขาร้านแดงแหนมเนืองจังหวัดหนองคายนะครับ สวัสดีครับพี่ทิพย์ครับวันนี้เมนูอาหารเพื่อสุขภาพที่พี่ทิพย์อยากนำเสนอมีเมนูอะไรบ้างครับ
Signature ของเราตอนนี้ก็จะเป็นแหนมเนืองค่ะ ตัวนี้นะคะ
ครับผม
ประกอบไปด้วยเนี่ยค่ะเครื่องเคียงค่ะ แล้วก็จะมีหมูนะคะ
โอ้
แผ่นแป้งแล้วก็ขนมจีน
แต่
พริกกระเทียม
แล้วก็เมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรดีครับ
ก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดค่ะ
ครับผม
หรือที่นี่เขาเรียกว่ากระยอสด
ไก่ยอสด
ปอเปี๊ยะทอดหรือกระยอทอด
ปอเปี๊ยะทอด ไก่ยอทอดมีทั้งไก่ยอสดและไก่ยอทอด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรครับพี่ดิ
อันนี้จะเป็นเมี่ยงมาดามหรือพันหม่อง ตัวนี้ประกอบไปด้วยมีผักสลัดนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีผักชีค่ะ มีคอหมูย่างหมูยอมีไข่ทานกับต้นหอมและทานกับน้ำจิ้มตัวนี้ค่ะ
แล้วก็มีไข่ เรียกได้ว่าตั้งแต่เราพูดมาเนี่ยส่วนประกอบหลักของอาหารแทบจะเป็นผักทุกเมนูเลยใช่ไหมครับพี่ทิพย์แล้วก็ตัวนี้คืออะไรครับพี่ทิพย์
ใช่ค่ะ กุ้งพันอ้อยค่ะ
กุ้งพันอ้อยแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นอ้อยแน่นอน
ใช่
แล้วส่วนนอกนี่คือเป็นกุ้ง
เป็นอ้อยเป็นเนื้อกุ้ง
ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของร้านแดงแหนมเนืองเลยไหมครับ
ใช่ทานกับน้ำจิ้มแครอทตัวนี้ค่ะ
น้ำจิ้มแครอทก็คือจะมีความหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
ครับผมแล้วก็จุดเด่นคลายแม็กของการมาทานแหนมเนืองที่นี่ก็คือจะนี่นะครับก็คือเซตผักเพื่อสุขภาพและมีไฟเบอร์แน่นอนนะครับผักพิเศษคือตรงนี้คือผักอะไรนะครับพี่ทิพย์
แน่นอนค่ะ อันนี้ใบชะมวงค่ะ
ใบชะมวงนะครับรสชาติความจุดเด่นของใบชะมวงเป็นยังไง
ก้านใบดอกทานได้
โอ้ทานได้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วออกเปรี้ยวค่ะ
อ๋อก็คือมีเกี่ยวกับไฟเบอร์และวิตามินอยู่ข้างในผักตัวนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เซตผักตัวนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นรวมตัวผมก็ไม่ค่อยเห็นก็คือจะเป็นการเครื่องเคียงมะเฟือง
อันนี้จะเป็นมะเฟือง กล้วย แตงกวา
ซึ่งมะเฟืองตัวนี้ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยถ้า
ตามฤดูเหมือนกัน
ตามฤดูเหมือนกันก็จะเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยวิตามิน
ใช่ค่ะ
A วิตามิน D ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนกล้วยนี้จะต้องเป็นกล้วยดิบเท่านั้นใช่ไหมครับ
กล้วยดิบค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเป็นกล้วยดิบเนี่ยก็จะเป็นผลไม้ที่ช่วยสำหรับการขับถ่ายช่วยกับการลวกกระเพาะไฟเบอร์อย่างดีแตงกวานี้ก็อร่อยแน่นอน
ใช่ไฟเบอร์อย่างดีเลยค่ะ ใช่ อร่อยแน่นอน
เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการทานแหนมเนืองอย่างถูกต้องแบบจริตของคนที่หนองคายเขาทานกันเลยดีกว่านะครับพี่เชิญนะครับ
ได้
Chân trên bến khi chiều nắng chưa phai, từ xa thấp thoáng muôn tà áo tung bay, nếp sống vui tươi nối chân nhau đến nơi này. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi.
ไปล้างมือมาแล้ว
ล้างมือแล้วนะคะ
ลำดับต่อไปวิธีการทานแหนมเนืองที่ถูกต้องตามจริตของร้านแดงแหนมเนืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่ทิพย์
ได้ค่ะก็คือแผ่นแป้งค่ะ
แผ่นแป้งหยิบขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันดับแรกถือแผ่นแป้งนะครับ
คลี่ออกนะคะ
โอเค
มะเฟือง2 ชิ้นค่ะ
มะเฟือง2ชิ้น
แล้วก็กล้วยค่ะ
กล้วย
แล้วก็แตงกวาค่ะ
แตงกวา
กระเทียมนะคะ
กระเทียม
เสร็จแล้วขนมจีนค่ะ
ขนมจีน
ใส่เลยงั้นอันนี้มาหนึ่งไม้นะคะ
จากนั้น
พับมุมเข้านะคะ
พับมุมเข้าพับไม่เข้า ใส่ไส้เยอะเกินไป
ดีค่ะ
คือพี่ทิพย์อะ พับได้แต่พับไม่ได้เพราะว่าใส่ปริมาณไม่ถูกต้องเอาของพี่ทิพย์ดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยไม่เข้าต้องพับมุมแล้วก็เหลือไว้ด้านหนึ่ง
ใช่เพื่อใส่น้ำจิ้มค่ะ
เพื่อใส่น้ำจิ้มเข้าไป
ไม่ใส่
อ๋ออ๋อสวยงามดูแลดูไม่เลอะมือ
หลังจากนั้นนี่ก็คือเป็นการทานแหนมเนืองที่ถูกต้องตามจริตเดี๋ยวผิงจะลองทานใบชะมวง
เลยค่ะ
ทานเข้าไปก่อนค่ะ เป็นไงคะ
อืม
หวานไหมคะ
มันเปรี้ยวๆตัวก้านมันเปรี้ยวนะครับ
ใช่เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว
อืม
ต้องขอบอกเลยว่าการทานแหนมเนืองครั้งนี้แลดูเป็นการทานแหนมเนืองแบบผู้ดีที่สุดในอดีตเนี่ยพิงเคยบอกเพื่อนว่าถ้าจะจีบใครอย่าพาไปกินแหนมเนืองเพราะว่าเราต้องแช่แผ่นเอาผักคำใหญ่น้ำมันก็จะไหลมันก็ไม่งามแต่ถ้าทานที่ถูกวิธีเนี่ยมันสวยงามได้นะครับพี่ทิพย์
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพิงจะสอบห่อให้พี่ทิพย์ดูให้พี่ทิพย์ดูว่าพิงอ่ะห่อสวยไหม
อ่าลองค่ะ
มาลองดูกันอ่ะ
ได้
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมแรกนั่นก็คือการพาทุกคนเนี่ยมาลองทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ร้านแดงแหนมเนืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมหน้าที่จังหวัดหนองคายเนี่ยจะเป็นอะไรแต่ตอนนี้ขอตัวไปทานอาหารเพื่อสุขภาพของร้านแดงแหนมเนืองขอตัวนะครับ